สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาไปแต่งตัวฟรี0 Robux 4ชุด 4 สไตล์ชาย 2 หญิง 2 น้องหลายคนนะคะบอกพี่แป้งว่าเฮ้ยพี่แป้งกลับมาแต่งตัวฟรี0 Robux ให้ดูหน่อย ไม่ได้ดูนานแล้ว จริงๆพี่แป้งแต่งมาประมาณ 40 กว่าคลิปแล้วนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูได้เลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูชุดแรกกันเลย และชุดแรกของเราจะเป็นชุดฟรีแบบดีเจที่มีบริการอยู่ด้านหลัง ไม่รู้จะมายืนทำไมก็ไม่รู้นะคะเราไปดูว่าใส่อะไรกันบ้าง เน่เลยบอกเลยว่าแต่งมา0 Robux เท่านั้นนะน้องๆของพวกนี้พี่แป้งสอนไปหมดทุกชิ้นแล้วนะย้อนกลับไปดูเลยหมวกแก๊ปก็เพิ่งสอนไปไปเอาด้วยนะทำง่ายมากเลย เสื้อกับกางเกงนะสอนไปแล้วเรียบร้อยนะคะน้องๆก็มีแต่ของเดิมๆนะแหละแว่นตาจากแบบกูชี่นะคะ แล้วก็มีบอดี้การ์ดแล้วก็มีนี่ค่ะลำโพงที่มีโน้ตอยู่แบบนี้บอกเลยแต่งตามได้เด้อโคตรเทเลยยาอัพไปดูชุดต่อไปกันดีกว่า และชุดที่2จะเป็นชุดน้องผู้หญิงบอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยก็ต้องแต่งตามกันแล้วนะคะ แน่นอนว่าอัพมาใหม่แบบนี้นะโหทรงผมไม่พลาดแน่คือ199 Robux ก็ไม่ต้องแปลกใจเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะคะน้องๆนี่นะคะให้ดูเลยว่าใส่อะไรบ้างทรงผมเนี่ยใครไม่ได้เนี่ยโคตรพลาดเลยนะออร่านะคะมากับตัวละครจีนนะคะ199 Robux มานี่เลย กระเป๋าชินนามอนนั่นเองนะน้องๆและโทรศัพท์นะที่สเน็ปข้างเราเนี่ยมาจากแบบซัมซุงนั่นเองบอกเลยว่าสามารถไปแต่งตามได้นะชุดนี้ฟรีทั้งชุดน่ารักมากๆเลย และชุดที่ 3 ของเราไม่รู้จะแต่งทำไมไม่รู้ก็ตัวอะไรเหมือนกันนะคะ บอกเลยว่าอีกนิดนึงก็จับไปทำต้มยำได้แล้วนะต้มยำใส่กะทิไม่ได้นั่นเองนะคะที่พี่แป้งแต่งมานะหัวมะพร้าวสุดน่ารักอันนี้ทำง่ายมากๆไปแต่งตามกันได้เด้อแล้วว่าวที่มีเอฟเฟกต์แบบนี้นะคะหมดเขตไปแล้วใครที่ดูพี่แป้งก็น่าจะรับทันและเครื่องต้มยำแบบนี้ก็น่าจะหมดเขตแล้วเช่นกันสอนไปทุกชิ้นแล้วนะคะน้องๆใครทันก็เอาไปแต่งตามกันได้เด้อและชุดสุดท้ายก็จะเป็นชุดผู้หญิงบอกเลยว่าน้องๆน่าจะชอบกันน่าดูเพราะว่าพี่แป้งว่ามันก็น่ารักดีเราไปดูกันเลยว่าใส่อะไรบ้าง เน้นเลยหูฟังเยตีหรือหูกระต่ายก็ไม่รู้นะคะพี่แป้งใส่มาน่ารักเหมือนกันนะคะกางเกง 40 Robux จาก map ทอมมี่เพนนั่นเองหน้าตาเฟียนนี้นะคะ สอนบ่อยมากเลยนะคะน้องๆและทรงผม ombre สีชมพูนี้หมดเขตไปแล้วเรียบร้อยไม่ต้องไปหากันนะคะใครรับไม่ทันก็คือพลาดนั่นเองนะคะและปีกมาจากแบบซันซิลนั่นเองนะคะน้องๆโอ้โหน่ารักอะว้าวหวังว่าจะคิดถึงกันนะพี่แป้งดองคลิปประมาณล้านคลิปเลยมั้งแต่งตัวฟรี0 Robux จะทยอยลงให้นะคะลงบ่อยไม่ได้เดี๋ยวน้องๆเบื่อ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า bye